แจ้งข่าว แจ้งข่าว ก่อนจะไปรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โครงการช่วยเหลือเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 28 เมษายน 63 ที่ผ่านมา เงินเยียวยา 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยธนาคารเกษตรเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้ดำเนินการโอนเงินเยียวยาให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ มีรายชื่อในทะเบียนเกษตรกรและไม่ซ้ำซ้อนกับมาตรการช่วยเหลืออื่นๆของรัฐบาลมาตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 63 ที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่องสำหรับความเคลื่อนไหวของการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรในงวดที่ 3 นั้น ประจำเดือนกรกฎาคมที่จะเริ่มในวันที่ 15-22 กรกฎาคม 2563 นี้ โดยทางระบบจะทำการโอนเงินให้อย่างต่อเนื่องวันละ 1 ล้านราย ไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นั้น ยังมีกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่แจ้งเลขที่บัญชีอีกกว่า 1.39 แสนราย ทางธกส.ย้ำให้รีบเช็คข้อมูลและแจ้งเลขที่บัญชีผ่านเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกรโดยด่วน เพื่อที่จะได้รับเงินภายในเดือนกรกฎาคมนี้ รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเปิดเผยว่า จนถึงในขณะนี้มีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนขอรับเงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรตามรายชื่อที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งมาให้กับทางธกส.นั้น ยังไม่พบบัญชีที่จะรับโอนเงินจำนวน 139,271 ราย ทำให้ธกส.ไม่สามารถโอนเงินเยียวยาให้ได้ ดังนั้นจึงขอให้เกษตรกรที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยารีบแจ้งเลขที่บัญชีเงินฝากผ่านทางเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร ภายในวันที่ 25 กรกฎาคม 2563 นี้ จะเป็นบัญชีธนาคารใดก็ได้ไม่จำเป็นต้องเปิดบัญชีใหม่กับธกส.ซึ่งวิธีที่สะดวกและรวดเร็วที่สุดควรเป็นบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน ในส่วนของเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาธกส.ได้รับข้อมูลจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเป็นจำนวน 7,747,490 ราย ซึ่งหลังจากได้ทำการตรวจสอบความซ้ำซ้อนและคัดกรองสถานะผู้เสียชีวิต จนเหลือผู้มีสิทธิ์จำนวน 7,407,721 ราย ซึ่งในขณะนี้ได้ดำเนินการโอนไปแล้วเป็นจำนวนเงิน 37,038 ล้านบาท ทั้งนี้เงินเยียวยาในรอบเดือนกรกฎาคมจะเริ่มดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงได้ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 22 กรกฎาคม 2563 ต่อเนื่องทุกวันไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ วันละประมาณ 1 ล้านราย ผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบสถานะการเยียวยาผ่าน www.เยียวยาเกษตรกร .com ได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือผ่านทางแอปพลิเคชันของธ.ก.ส.หรือผ่าน AMS การแจ้งเตือนผ่าน AMS สามารถสมัครใช้บริการได้ที่ ธนาคารธ.ก.ส.ทุกสาขา